โรงเรียนโยธินบูรณะอ่างทอง เดิมชื่อโรงเรียนจำปาหล่อพิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลจำปาหล่อ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สิงห์บุรีอ่างทอง จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันมีนายธรรมสรสุสิริ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูจำนวน สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้างจำนวน สอง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวมจำนวน หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สาม คน และมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนมีอาคารเรียน อาคารเกษตร อาคารคหกรรม อาคารอเนกประสงค์ โรงอาหาร ห้องน้ำนักเรียน สนามกีฬา และบ้านพักครู ผลงานดีเด่น ด้านสถานศึกษา โรงเรียนโยธินบูรณะอ่างทอง ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับภูมิภาค ได้รับรางวัลโล่เชิดชูเกียรติ การประกวดวิธีปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice ด้านระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ได้รับรางวัล หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม เหรียญทองแดงระดับภูมิภาค นวัตกรรมรูปแบบการบริหารสถานศึกษา ด้วยโยธินโมเดล พัฒนากระบวนการนิเทศ การจัดการเรียนรู้ และการประกันคุณภาพ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้รับรางวัล การดำเนินการ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนโยธินบูรณะอ่างทอง มีผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการประเมินระดับ เอ โรงเรียนโยธินบูรณะอ่างทอง ได้รับเกียรติบัตร สถานศึกษาปลอดศูนย์รมส.
ความเสียหายจากอุทกภัย เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา โรงเรียนโยธินบูรณะอ่างทอง ประสบเหตุอุทกภัย ทำให้อาคารเรียน อาคารประกอบการ และสิ่งก่อสร้างอื่นได้รับความเสียหายดังนี้ หนึ่ง ห้องสภานักเรียน รายการความเสียหาย ผนังห้อง สีหลุดลอกเป็นคราบน้ำ โต๊ะประชุมสภานักเรียน บริเวณขาเกิดสนิม เกิดการผุกร่อนไม่สามารถใช้งานได้จำนวนหกตัว สอง ห้องเรียนเด็กพิเศษเรียนรวม ผนังห้องเรียน สีหลุดลอก ผนังทรุด เอียงเข้ามาภายในอาคาร ตู้เก็บเอกสารไม้อัด ฐานตู้บวมพอง เอียงเกิดเชื้อรา ไม่สามารถรับน้ำหนักได้เหมือนเดิมจำนวนสองหลัง ชั้นวางหนังสือ ฐานตู้บวมพอง พื้นไม้โก่งผิดรูป ไม่สามารถวางเอกสารได้จำนวนสองหลัง ตู้ไม้เก็บของ ฐานตู้บวม พื้นไม้โก่งผิดรูป ไม่สามารถใช้การได้จำนวนหนึ่งหลัง ตู้เหล็กเก็บเอกสาร ฐานตู้เกิดสนิม ไม่สามารถใช้การได้จำนวนหนึ่งหลัง โต๊ะเก้าอี้ครู เนื้อไม้ด้านนอกหลุดลอก ล้อเก้าอี้ใช้การไม่ได้ เบาะนั่งมีเชื้อรา โต๊ะญี่ปุ่น ไม้อัดพอง แอ่น ไม่สามารถเขียนหนังสือได้จำนวนสองตัว ชั้นวางของไม้อัด ฐานโต๊ะบวม ตัวชั้นพังเสียหายใช้การไม่ได้จำนวนหนึ่งตัว เก้าอี้นักเรียน ขาเก้าอี้เกิดเชื้อรา ไม้ตึงขาเก้าอี้หลุดจำนวนหกตัว สาม ห้องประชาสัมพันธ์ รายการความเสียหาย ผนังห้อง สีหลุดลอกเป็นคราบน้ำ สี่ ห้องพยาบาล ผนังกั้นห้องบวมน้ำ และชำรุดในระดับที่น้ำท่วมถึง ฟูกที่นอน เกิดเชื้อรา ผนังห้อง สีหลุดลอกเป็นคราบน้ำ ห้า ห้องสหกรณ์ ผนังห้องสีหลุดลอกเป็นคราบน้ำ หก ห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ผนังห้อง สีหลุดลอกเป็นคราบน้ำ ตู้ใส่หนังสือเรียนชำรุด ไม่สามารถใช้งานได้ โต๊ะเก้าอี้นักเรียน ขาโต๊ะและเก้าอี้เกิดเชื้อรา โต๊ะเก้าอี้ครู ไม้อัดของโต๊ะบวมและพอง ไม้อัดบวมพองบริเวณผนัง พื้นกระเบื้องแตกและหลุดล่อน เจ็ด ห้องลูกเสือ ผนังห้องสีหลุดลอกเป็นคราบน้ำ และบริเวณผนังมีรอยแตกร้าว ตู้ใส่เก็บเอกสารไม้อัด ฐานตู้บวมพอง ไม่สามารถใช้งานได้จำนวนหนึ่งหลัง ชั้นวางหนังสือตู้บวมพอง พื้นไม้โก่งผิดรูป ไม่สามารถใช้งานได้จำนวนหนึ่งหลัง ตู้โชว์แบบไม้ ฐานตู้บวมพอง พื้นไม้โก่งผิดรูป จำนวนหนึ่งหลัง ตู้เหล็กเก็บของฐานตู้เกิดสนิม ใช้งานไม่ได้จำนวนหนึ่งหลัง โต๊ะเก้าอี้ครู เนื้อไม้ด้านในหลุดลอก เก้าอี้และเบาะใช้การไม่ได้ จำนวนหนึ่งตัว พระรูปรัชกาลที่หก ชำรุดเสียหายบริเวณพระกร แขนและกระบี่มีรอยแตกร้าว ชั้นเหล็กเกิดสนิมและเป็นคราบจากการที่ถูกน้ำท่วม เก้าอี้ไม่มีพนักพิงขาเหล็ก ขาเก้าอี้เกิดสนิมผุพังไม่สามารถใช้การได้จำนวนหนึ่งตัว ธงประจำกองลูกเสือเนตรนารี ผืนธงเกิดเชื้อรา เป็นคราบที่เกิดจากน้ำท่วม